คน ต่อไปนี้เราก็จะเลี้ยงปลาทอง แล้วก็ปู ปูเค็มเพื่อลดประชากร เราจะทำคอก โอ้ย
แต่จีนว่าไปปิดไอ้เนี่ย
ติดโควิด
โรงงานได้เสร็จอะ
ใครกิน
ไม่รู้มันแหละเขาเรียกประชุมกันด่วนอยู่นั่น
เมื่อวานแม่เตี้ยบอกใครที่ใครที่ตะอ้วน บอกเขาไม่ให้เข้าโรงงาน
อ้วนไหนล่ะ
บอกอ้วนที่เดินอยู่เดินที่ว่ามาซื้อของ แต่อ้วนหรือแต่โยง
ไอ้โย่ง
เออ
ต้นไอ้นี่มันเริ่มแห้งแล้วอ่ะ
บอกแม่เตี้ยบอกว่า บอกเขาไม่ให้เข้าโรงงานว่าติดโควิด
ไอ้โย่งก็เพิ่งไปบ้านนอกมา
หวัดดีคนดูหน่อยสิ
ไปข้างนอก
เออที่ ไม่รู้ว่าบอกหลายคนแล้ว สามเมื่อเช้ามาสาม
ไงเด้อ
แม่ไอ้ช้างตายก่อนแล้วมันก็ไม่มีคน
จบยังเท่านี้แล้วก็ชอบทำคลิปสั้น